ในที่สุดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ผ่านไป ท่ามกลางการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง อีกทั้งหลายคนคงอยากรู้ว่า ตามหลักโหราศาสตร์มีสัญญาณอะไรจากดวงเมืองหลังการเลือกตั้ง จึงขออ่านดวงเมืองโดยสรุป พอเป็นแนวทางทั้งดีร้าย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เคยสรุปมาแล้ว โดยโหรฟองสนานจามรจันทร์ ดวงเมืองรัตนโกสินทร์หลังการเลือกตั้ง โดยภาพรวมโหรฟองสนานจามรจันทร์เห็นด้วยกับโหรลักษณ์ราชสีห์ว่า ถึงอย่างไรเมืองก็เป็นไปได้ดี โดยสภาพกว่าช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งโหรฟองสนานเคยทำนายว่าเศรษฐกิจจะฟื้นหลังเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป และคนในเมืองจึงควรรีบตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ไขว่คว้ากล้าปฏิวัติเรื่องการทำมาหากิน ช่วยเมืองตีฝ่าเจ็ดปีของสงครามเศรษฐกิจโลก การปฏิวัติใหญ่เศรษฐกิจของเมืองเป็นไปถึง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นคือปีนี้เริ่มเป็นปีที่ดีโดยรวม อีกทั้งเมืองเราเสียอะไรไป มีโอกาสได้กลับมาตามโฉลก ลาภคืนคง ณรงค์เรามีชัย พระเสาร์จรเจ็ดเดินในราศีกุม เป็นสิบเอ็ดลาภะของดวงเมือง ในอดีตอันไกลโพ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่ทรงอยู่ในสภาวะถูกกดดันหนัก เคยทรงยอมเสียดินแดนมณฑลบูรพา เพื่อแลกเอาเมืองตราดกลับมาจากฝรั่งเศส นั่นคือด้านร้ายทรงจำแขนขาด แต่ด้านดีได้เมืองตราดกลับคืนมา รอบนี้เริ่มแล้ว คือ Financial Times บอกเงินบาทที่เคยเป็นตราบาปของประเทศเมือง ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กลับมาแกร่งเป็นที่สองของสกุลเงินโลก เป็นรองเฉพาะสวิสฟรังก์ และจากลูกหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ไทยกลายเป็นเจ้าหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ย้ำอีกครั้ง โหรฟองสนานจามรจันทร์ ตอนที่แล้วยังอยู่ในระยะ ยี่สิบ ปีของการต่อสู้อุดมการณ์ของสำคัญของชาติ ขณะนี้เริ่มแล้วเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ และอาจจะตามด้วยระบบเศรษฐกิจที่เริ่มเห็น คือเรื่องเหล้าบุหรี่ ผูกขาดมานาน โดยเล่นงานจนต้องแก้ไขกฎเกณฑ์ และย้ำอีกครั้งว่าการต่อสู้นี้ หากไม่ระวังอาจจะกลายเป็นการใช้กำลังได้ ไม่ว่าเมืองจะดีอย่างไร แต่หลังการเลือกตั้งการเมืองคงวุ่นวายขาดกระจาด ขัดแย้ง ประลองกำลัง ประลองยุทธกันไปเรื่อยๆ ทั้งนักเลง คนแก่ หัวก้าวหน้า อนุรักษ์นิยม สุขนิยม ทุกข์นิยม คนหน้าเนื้อใจเสือ คนหน้าซื่อใจคด ต่างชาติต่างภาษา ทั้งเชื้อสายแขก จีน ฝรั่ง ต่างพยายามหาทางแทรกอุตลุด เพราะลัคนาเมืองและพระอาทิตย์ดวงเดิม ดวงเมือง ซึ่งเป็นตัวเลขเป็นตัวแทนการเมือง คนมียศศักดิ์ และจิตใจคนไทยถูกอิทธิพล องค์ทั้งพระเสาร์จร พระฤหัสบดีกาลิกนีจร และพระราหูจร เล่นงานหนัก ต้องอาศัยประชาชนที่มีสติ คือพระจันทร์สองที่กำลังสีจร ช่วยประทับประทังไปก่อนจนกว่าการเมืองจะเริ่มคลี่คลาย ช็อตแรกคือ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงช็อตที่สองเริ่มวันเกิดดวงเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ไม่ว่าการเมืองจะวุ่นวายแค่ไหน แต่ใครเป็นรัฐบาลก็จะโชคดี ไม่แบกภาระหนักเหมือนช่วงโควิด สิบเก้า โดยกลุ่มรัฐบาลเก่ากลับไปสู้หรือรวมกัน แล้วมีโอกาสได้สิ่งที่ต้องการ แต่อาจจะได้มิตรใหม่เพิ่มขึ้น หรืออาจจะได้เห็นรัฐบาลผสมแปลกๆชวนอัศจรรย์ใจ ซึ่งจะได้ขยายความในตอนต่อไปตอนหน้า และเหมือนที่เคยพูดก่อนหน้านี้ โปรดจับตาคนที่เป็นโฉลกกับการเมือง ในการจัดตั้งรัฐบาลลงล็อก คือคุณอนุชินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เพราะชีวิตอยู่ในระหว่าง ลาภคืนคง ณรงค์เรามีชัย เหมือนชะตาเมือง แต่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีรอบนี้หรือไม่ ยังไม่กล้าชี้ชัด เพราะว่าไม่มีเวลาเกิดของคู่แข่งทั้งหมด ขณะที่ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายค้าน ก็จะดีกว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ผู้นำผู้มีอำนาจ หน่วยงานที่มีอำนาจทุกระดับในเมือง ต้องระวังไม่ทำผิดกฎหมาย หรือระเบียบหรือใช้อำนาจเกินขอบเขต หากทำไปแล้วผลจะออกมาร้ายมากช่วงนี้ ขอเน้นไปที่กกต.ระบบการยุติธรรมที่มีงานใหญ่รออยู่ คือการรับรองสส จะต้องใช้อำนาจอย่างเที่ยงธรรม ยุติธรรมกับทุกคนทุกพรรคการเมือง ไม่เช่นนี้ อาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้แก่บ้านเมืองได้ ต้องอิงหลักกฎหมายความยุติธรรมอย่างเคร่งครัด ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลในที่สุดก็ได้นายกรัฐมนตรี นั้นคาดว่าจะเป็นประมาณวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเป็นใครก็ลองพิจารณาดู หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดาวประจำชีพยังเจิดจ้าไม่เลิก เพียงแต่จะเป็นในตำแหน่งใดเท่านั้น ระยะสั้นช่วงนี้ ชีวิตเหมือนถูกตรึงสองชั้นขยับตัวยาก ทำให้ต้องรักษาการนายกรัฐมนตรีแบบน่าอึดอัดแทน แต่ชีวิตจะคลี่คลายชั้นที่หนึ่ง เริ่ม สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป คลี่คลายชั้นที่สอง เริ่ม สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สอง คุณอนุชิต ชาญวีรกุล ให้จับตาชีวิตใหญ่ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะช่วงนั้นชะตาได้สามคู่มิตร รอดูว่าจะลงล็อกอย่างไรขนาดไหน สาม คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หนุ่มน้อยผู้มาก่อนกาลเวลาตั้งนานที่ดวงชะตาล้ำเลิศเหลือเชื่อ ชวนตาค้าง ในวันเลือกตั้งที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ชะตาเริ่มเคลื่อนคลาดคลาน ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป และระวังตัวอย่างยิ่งอย่าทำผิดกฎระเบียบกฎหมาย ที่อาจจะกระทบต่ออำนาจได้ จึงต้องประคองตัวให้รอดคือระหว่างวันที่ สิบเก้า มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่สี่ คุณแพรทองธาร ชินวัตร สาวน้อยและคุณแม่มหัศจรรย์ แม้จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์แบบแลนสไลด์ แต่ความนิยมก็ไม่เบา คราวนี้อาจจะมีเรื่องของการผิดหวังตำแหน่งใหญ่ แต่มีแนวโน้มเหมือนที่เคยบอกไว้ว่า จะได้มามีส่วนบริหารประเทศเพียงแต่ตำแหน่งใดเท่านั้น ดวงชะตาแบบนี้หนังชีวิตดูกันยาวๆ คนที่ห้า คุณวราวุฒิศิลปอาชา ไม่น่าจะได้เป็นฝ่ายค้านเหมือนที่ประกาศเพียงปกป้องสถาบัน หก คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ระวังเรื่องการกระทบกระเทือนตำแหน่ง สถานภาพ ฟืนไฟ และศัตรูใหญ่รบกันทำให้เดือดร้อน คนที่เจ็ด คุณหญิงพจมานชินวัตร ยังถูกกดดันจากการได้อะไรกลางๆ โดยเฉพาะเรื่องลูก แต่ความเก่งปรีชาสามารถจะช่วยได้มาก แปด คุณทักษิณชินวัตร สู้หนักแล้วได้ทั้งเรื่องของปัญหาสุขภาพ อนามัย อุปสรรค แต่หลังวันเกิดปีนี้เป็นต้นไป มีโอกาสได้ความผิดทางกฎหมาย หรือเจ็บป่วยได้ โรคเก่ากำเริบ กรรมเก่าแรง เมื่อไปถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มชะตาฟื้น เทคนิคการใช้ชีวิตระยะนี้ คือจะพยายามยอมแพ้ศึกเพื่อชนะสงคราม ต่อไปพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หลังวันเกิดปีนี้ชีวีจะแฮปปี้มากๆ แต่ก่อนวันเกิดยังชะตาอับ ทำอะไรก็ครึ่งเสียครึ่งได้ ระวังสุขภาพตำราให้สงบจิต พรรคประชาธิปัตย์ถ้าเป็นคน ควรหาโอกาสแสวงบุญออกบวช หรือปฏิวัติใหญ่วิธีความเชื่อพรรควิธีใช้ชีวิต เพราะถึงอย่างไรพรรคนี้ รอวันแตกยับเยิน ใน สิบแปด เดือน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ทั้งหลายทั้งปวงที่ทำนายมานี้ ใช้อนุมูลที่เปิดเผย และทำไปโดยไม่ได้ขออนุญาตเจ้าดวงชะตา ต้องขออภัย สำคัญคือไม่มีเวลาตกฟาก หรือเวลาเกิดของใครสักคน จึงเชื่อได้ไม่ถึงร้อยละห้าสิบ ขอให้โชคดีสมดังคำปรารถนาทุกท่านทุกพรรค โดยคำทำนายของโหรฟองสนานจามอนจันทร์